ข้ามาแล้ว หุย พระทอง ฝันร้ายจัดอะ อาวุโสจินซี ขอบคุณอมิตาพุทธ ในที่สุดระฆังทั้งสามก็ได้ดังขึ้น เราสาวกมาเถอะ ข้าได้ยินนักเดินทางแล้ว นำสมบัติใหม่มา เฮ้ยใครใครไม่อาบน้ำลิงตัวไหนไม่อาบน้ำข้าไม่สามารถเห็นเจ้าได้ แต่ข้าได้กลิ่นเต่าของเจ้า อืมข้าอาบน้ำมาแล้วนั่นไม่ใช่เจ้าใช่ไหม เจ้ากลับมา เต้องเป็นเจ้าแน่ ที่เอาผ้าไตรจีวรนั่นไป คืนมันกลับมาดูนี้ บ้าเอ้ยข้าไม่ใส่จีวรโว้ย หุ้ย อุ้ยเหี้ยน่ากลัวจัง เฮ้ยเอางูไป ข้าจะไม่หยุดจนกว่าไตรจีวรนั่น กลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เอาพระไตรจีวรไปโว้ย เหี้ยแล้ว เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ โอ้ อิว แม่งเอ้ย ไตรจีวรถูกเก็บ โดยคนจำนวนมาก เออ ยังขาดอีกหนึ่ง โดยไม่มีของข้า ดับไฟทีได้โปรด แกสลายไปเลยครับ